ท่วมขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง น้ำยังหนุนสูงเรื่อยๆครับ โอ้ย เสียดายข้าวงามๆเด้เนาะพี่น้อง น้ำหนุนสูง ปลาก็หลาย เบิ่งแล้วครับ เบิ่ง น้ำท่วมข้าว น้ำท่วมข้าว ขาวจากภาคครับ มีแต่น้ำนะครับ โอ้ย เห็นบ่ครับ มาเบิ่งน้ำท่วมข้าวนำกันเด้อครับ ลงมายามมองครับพี่น้อง น้ำท่วมข้าวก็ต้องใส่มองนะครับ เอาบรรยากาศน้ำท่วมมาให้พี่น้องเบิ่ง โอ้ย ข้าวงามๆ ข้าวงามๆครับ งามแบบตัวนี้แหละครับ งามแบบนี้ แบบตั้งกอสูงๆเลยล่ะครับนี่ งามแบบนี้แหละครับเนี่ย แต่ว่าตอนนี้ งานนี้เหลือแต่ปลายครับ เหลือแต่ปลาย ปลาก็หลาย เห็นบ่ครับ เอามาให้พี่น้องเบิ่ง ปลาเต็มเลยครับผม บัดนี้งานอีกสองสามงานข้างในข้างล่างนะครับ มิด ใบก็บ่เห็น ใบก็บ่เห็นครับพี่น้อง ท่วมเบิด เบิ่งปลาพี่น้อง เบิ่งปลา ปลาแตกสุดๆอยู่พุ้นนะ ปูด บ่อนเต็มอยู่ในนาข้าวครับพี่น้องพุ้น พี่น้องสังเกตเห็นบ่ครับ ปลามันบ่อนอยู่กับข้าว นี่ก็ขาด นาข้าว บักหอยก็หลาย กะปูก็หลายนะครับ เลาะไฮ่เลาะนา เบิ่งน้ำท่วม มื้อวานนี้บ่ทันถึงหม่องคันแทนี่ปานใดเด้อครับ ตรงนี้ มันท่วมอยู่ทางพุ้นแล้วนี่หนุนขึ้นมา น้ำฝั่งนี้ไปบ่ได้แล้วครับ น้ำฝั่งนี้ไปบ่ได้แล้ว โอ้ แต่ว่าก็ยังเหลือพอได้กินอยู่ครับ พุ้น ท่วมนามันดำทั้งเบิด 15 16 ไร่เนาะครับ ท่วมไปก็ประมาณ 3 ไร่นี่ครับ 3 ถึง 4 ไร่ โอ้ย ท่วมคักโพดเนี่ย พี่น้อง เห็นบ่ครับ ท้องฟ้าเริ่มเมฆเริ่มบ่ค่อยมีแล้ว ฝนก็อาจสิหายแล้วนะครับ เอาให้พี่น้องเบิ่งนำกัน ว่าผู้ที่ได้รับผลกระทบน้ำท่วมเป็นจั่งใด เสียดายข้าวนะครับเนาะ <laughs> เสียดายข้าวกำลังงามๆ กำลังสิตั้งกอเลยครับ กำลังสิตั้งคันครับ เอาให้พี่น้องเบิ่งนำกัน แต่ว่าปลาหลายอีหลีครับ ยอมรับเลย แตกสวดๆอยู่ แต่ว่ามันสิแล่นอยู่ข้างบนนะครับ ข้างบนก็ใส่บ่ได้ ต้องใส่เบ็ด ก็บ่ใคร่กินเบ็ดอีกครับ เพราะว่าสงสัยเหยื่อบ่อึด บ่ใคร่กินเบ็ด มองก็พอถืกอยู่ แต่แล้วแต่รุ่นนะครับ นาข้าว น้ำท่วม ท่วมคักจนแน่นี่ล่ะ ที่ของผมท่วม ท่วมส่ำนี้เขาเอาบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่ง ที่อันนี้บ่มีหยัง เสียดายข้าวครับพี่น้อง เสียดายข้าว แต่ว่าทางพุ้นเขาท่วมหลายครับ เป็นพันสองพันไร่พุ้นล่ะครับ พุ้น ทางพุ้น ลงไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าของผมก็ลงหาเห็นสุดสระนะครับ ที่เป็นคูห้วยนะครับ ที่แนมไปเห็นไกลๆ ครับ แต่ว่าตอนนี้มายามมองครับพี่น้องว่าสิได้หลายบ่ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเป็นแรงใจ มาเบิ่งน้ำท่วมนำกันครับผม แต่ว่าก็ยังดี ภาวนาอย่าให้มันถึงงานนี้อีกครับผม ให้มันอยู่แค่นี้ครับ อย่าให้มันมาเพิ่มอีก เห็นบ่ครับนี่ครับ เพราะว่าปีใดปีนั้นโลดครับ ถ้าได้ดำนี่ท่วมโลด ใครในตะหว่าน หว่านถิ่มไว้ข้างล่าง บ่ต้องไปเสียดาย ขอบคุณเด้อครับ พี่น้องที่เข้ามารับชมนำกันครับ มาเบิ่งธรรมชาติ มาเบิ่งท้องไฮ่ท้องนานำกัน เนี่ยครับ มาอัปเดตสถานการณ์น้ำท่วม อีกทางพุ้นทางโน้นๆ บ่ค่อยท่วมดอกครับ ของคนอื่นเพิ่นก็บ่ท่วมคือกันครับ ถ้ามันโน้นๆ แต่ว่าล่างๆ นี่สิท่วม มันมีนาโนน นาทาม นาล่าง นาลุ่มเนาะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดี มีความสุขสู่คู่สู่คนเนาะครับ